เคยไหมคะเวลาชั่งอ่ะส่วนผสมอะวัตถุดิบอะค่ะบางทีอะชั่งแล้วอะน้ำหนักที่ชั่งลงไปอย่างเช่น icing sugar ซึ่งบางทีเราชั่งแบบใช้นิดเดียวหรือส่วนผสมอะไรที่มันใช้นิดเดียวกรัมสองกรัมสามกรัมอะแล้วเวลาตักเข้าไปในส่วนผสมอะเอ่อไอตัวดิจิตอลอะมันไม่ขึ้นมันยังขึ้นเป็นศูนย์ตักเข้าไปเท่าไหร่มันก็ยังเป็นศูนย์นะคะ วันนี้จะมามีเทคนิคมาบอกค่ะการข้อผิดพลาดในส่วนนี้เพราะว่าส่วนตัวเมียวทำผิดคือไม่ใช่ทำผิดหรอก คือมันเป็นบ่อยมากนะคะ แล้วมันจะเกิดความหงุดหงิดว่าเราเอาส่วนผสมอะใส่เข้าไปรวมกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำหนักมันไม่ขึ้นนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำค่ะว่าส่วนผสมที่มันเบาๆนะคะ แล้วกลัวว่าตาชั่งอะมันจะไม่ขึ้นน้ำหนักให้เวลาชั่งนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ เราอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ น้ำตาลของเมียวนะ เมียวจะตั้งไว้ข้างบนตาชั่งเลยค่ะ แล้วเมียวก็จะกด on กดแทค่ะ ให้มันเป็นศูนย์นะ ทั้งหมดเลยค่ะนะ เราไม่เราไม่รวมเราอย่าใส่ช้อนเข้าไปนะคะ เราเอาแค่น้ำตาลนะ ตั้งไว้บนตาชั่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เราก็ตักเลยค่ะ อย่างเช่น สมมุติเราอยากได้สักสามกรัมอะ เนี่ยเกินละ อันนี้ค่ะคือสามกรัม นี่คือสามกรัมที่เราตักออกมา เพราะว่าจริงๆแล้วอะไอ้สามกรัมน้ำหนักจริงๆไม่ได้เยอะมากนะคะ เพื่อความชัวร์ว่าน้ำหนักของวัตถุดิบเราจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากสูตรนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ